ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าทำไมต้องออนไลน์ ดูคลิปนี้ ลิซ่าจะอธิบายให้คุณอย่างง่ายที่สุด คุณเคยได้ยินธุรกิจที่มีคุณสมบัติ 6 ข้อนี้ไหม 1. ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณได้ทุกอย่าง ทำงานจากที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องปวดหัวกับลูกจ้างเยอะๆ ไม่ต้องมีหน้าร้าน ทำงานตอนกี่โมงก็ได้ อยากทำตอนไหนก็ทำตอนนั้น ทำแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบไม่ต้องทำ ออกแบบเวลาได้ตามใจ มีเวลาว่างมากได้เท่าที่ต้องการ 2. รายได้เป็น Passive Income ทำครั้งเดียวเงินเข้าตลอด 3. ขยายสาขาเพิ่มได้ไม่จำกัด โดยที่ไม่ต้องจ้างคนเพิ่ม 4. ราคาแล้วแต่คุณจะตั้ง ตั้งราคาเท่าไหร่ คนก็ซื้อ 5. คุณไม่ต้องไปหาลูกค้า ลูกค้ามาหาคุณเอง และข้อ 6 เด็ดสุด ธุรกิจคือตัวคุณเอง ทั้งหมดเนี้ยคือโลกออนไลน์ คุณจะได้รับอิสรภาพ ทั้งเรื่องเงิน เวลา ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต อิสรภาพหมายถึงการไม่ต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ถ้าคุณต้องการมัน โลกออนไลน์ให้คุณได้ แล้วถ้าคุณมีคำถามว่า อ่ะ แล้วจะเข้ามาในโลกออนไลน์ได้ยังไง เข้ามาในโลกออนไลน์แล้ว ทำยังไงถึงจะทำธุรกิจให้ได้มีอิสระทั้งเรื่องเงิน เวลา และการใช้ชีวิต ติดตามคลิปหน้า ลิซ่ามีคำตอบค่ะ